แรงทุกคู่ คู่จิ้นวิกหมอชิต ค่ะ เรียกได้ว่าคู่จิ้นวิกหมอชิตแรงทุกคู่จริงๆค่ะสำหรับคู่จิ้นทางวิกหมอชิตเจ็ดสีค่ะสองคู่นี้ค่ะ คู่จิ้นเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์ค่ะ และอีกคู่ก็คู่ของคุณยูโรยศวรรธน์และคุณพิงพลอยปภาวดีค่ะ เพราะว่าสองคู่นี้เขามีการลุ้นรับ รางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ห้าด้วยค่ะ กับการลุ้นคู่จิ้นมหานิยมมหาชนแห่งปีค่ะ ล่าสุดจากที่แอดไปดูมาค่ะ ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะคะ เพราะว่าคะแนนมีการคาดเคลื่อนได้ตลอดเวลานะคะ กับผลโหวตค่ะ นี้ยอดโหวตล่าสุดสูสีกันมากค่ะ แรงมากทุกคู่ค่ะ ผลคะแนนของคู่เข้มมุกดาค่ะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และผลของคู่จิ้นทางยูพิงค่ะ ยูโรยศวรรธน์พิงพลอยปภาวดีค่ะ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรียกได้ว่าห่างกันแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าคาดเคลื่อนไปอีกเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าการโหวตโหวตได้ตลอดเวลาค่ะ ไม่รู้ตอนนี้ใครนำใครตาม แค่อัปเดตผลล่าสุดจากที่แอดไปดูมาแค่นั้นเองค่ะ รอลุ้นผลจนกว่าจะปิดโหวตการแข่งขันนะคะ งานนี้รอลุ้นค่ะ คู่จิ้นวิกหมอชิต เข้ามาแรงจริงๆค่ะ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตผลให้ทราบกันเรื่อยๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ